เข้าเข้าเป็นหน้าที่เลย
ไม่เงี้ยเปิ้ลมันจะประท้วง
อ่าคุณเดียวครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ทีมตายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้สี่สิบเอ็ดนาที
เออตะกี้ถ้าวันนี้กอาจารย์เออปากจะได้ในรัฐต่อครับเรียนที่สุดของซุปเปอร์คัพ
ป๋าจบป๋าจบ
ครับผม
โอ้วันนี้ลูกทีมเป็นไงบ้างครับ
โอ้ย่ำแย่ไปตามๆกันครับป๋าวางหลังเดี้ยงครับผม
<laughs> เดี๋ยวสนามหน้าว่ากันใหม่อีกรอบครับ
สนามหน้าเอาใหม่ครับแก้ตัววันนี้เราส่งทีมเข้ามาแข่งขัน สิบแปดคันนะครับโอ้โหเป็นเยอะเป็นประวัติการ
วันนี้มาลองไฟครับ
อันนี้เป็นทดลองนะฮะทดลองเด็กๆนะครับ ลายขึ้นอยู่แล้ว เออกระเจ้าขอถามมีให้ใครหรือเปล่า เขาจะเป็น อะไรเปล่ามีการอย่างนี้ อ๋อ ประมาณ 50 บาท เออ
เดี๋ยวเรามาดูลีลาเทพนุ้ยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกำลังมาคานตะล่อมตะล่อมมาแล้วครับเทพนุ้ย รถเทพโคตรโคตร โคตรโคตรเทพ เอาละครับหน้าตาบอกบุญไม่รับมาแล้วครับ